เอาไอสัตว์ วันนี้อยู่กับเกม SuccubusHunt กัน วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เรียกว่าน่าจะเป็นเกมใน Google อีกแล้ว แล้วผมก็โหลดมาเล่นเพราะทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ช่างแม่งกูกดแม่งเลย เอ้กูอ่านไม่ออกอยู่แล้ว โอเค unlock นี่ดูมันนี่ เดี๋ยวทำไมกูอยู่กับแสงไฟไอ้เฮียนี่เป็นใครอ๋อ ก็กด yes ดิข้ามภาษาแล้วพวกกูเล่นกูเล่นนอกนอกเรื่องมา นี่กด A เพราะกด A เพื่อกดการใช้งานอ่ะฮะโอเค move move เดิน run อ๋อกด A แล้วนี่ run กด B แล้วกดกระโดดเหรอ อ่ะกดกระโดด การกระโดดโคตรเฮี้ยเลยเอาไม่เป็นไร ให้กดกดย่อเพื่อหลบ ไอ้เฮี้ยกูมีพลังล่องหน ต้องสอนสอนเลย เอาละไอ้ลูกไฟน้อง ไปลุยเลย กูมึงยังก็รอดเลย เดินไปเดินไปเดินไป โอ้โหเอ้ยวิแบตอู้ เอาละกิมจิไม่เป็นไรลูกพ่อยังไงมึงก็เดินก็ปลอดสามารถอะไรนะ ไม่ต้องเป็นไร เอาละได้ข่าวว่าไอ้พวกเฮียนี่แม่ง มือชิบหายเลยกูจะเจอตัวเชี่ยอะไร โอ้โอ้ กูเจอตัวเชี่ยเลยเนี่ยไม่เป็นไร กูรอดมาได้กูบิดดิวิ่งเลยไอ้เฮียวิ่งเร็ววิ่งเร็ว He is new in talk อ่าสัตว์กูมีเงินอยู่บาทหนึ่งไอ้เหี้ยแม่ง กูวิ่งเลยดิ เอาวิ่ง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 กูวิ่งไปหมดไอ้เหี้ย เออวิ่งไป อ๋อเหี้ย โอ้ โอ เค เติมมาแล้ว เฮ้ยกุญแจกูเจอกุญแจแล้วเก็บมา วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแล้ว อะไรวะเนี่ยให้กูทำอะไรไอ้เหี้ยกูพูดตั้งนานกูออกไปแล้วกูไม่ได้คิดอะไร อีกลีอีกลีอีกลี อีกลี กระโปรงแปลกไอ้เหี้ย นอนอ้าวอ้าวโอ้ยเหี้ยโอ้โห อ้าวอ้าวออกแล้วยอมแล้ว อ๋อคอปที่ตัดตัดต้องไปกูได้มาแล้ว ที่รู้กูทำไงกูวิ่งไปต่อโอ้ยอีกแล้วไปไกลๆกูกูวิ่งหนีแล้วไม่อยู่กับมึงแล้ว อ่ะกูได้ละ อ่ะเปิดละ วิ่งเงิน วิ่งมาตรงนี้นะเฮียแม่งกูได้ละเฮ้ยอ่ะป้ายอะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ออฟ มีหมาด้วยเหรอ แล้วหมามันคือตัวอะไรวะ แล้วหมามันต้องการอะไรจากกู โอ้เอ้าเอ้าหมาโอ้เชี่ยโอ้ โอ้ เย้ ไม่อยู่แล้ว โอ้อีกแล้ว เออเออกูกระโดดแล้วโอ้ วิ่งกู วิ่งไปไหน โอ้ หมาบ้าไอ้เหี้ยหมาหมาบ้านไหนนี่แม่ง อุ้ย สวยงามมันนี่ แล้วกูอยู่จุดไหนโอ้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 เหี้ยหมาโอ้เชี่ยโอ้ตัวเหี้ยนี่เนี่ย มันไม่มีแต่คนโป๊เนี่ย กูโหลดเกมเหี้ยอะไรมาเล่นเนี่ย กูโดนตุ๋ยแน่เลยไปกู ไอ้เหี้ยนี่แรงเยอะชิบหายเลย ไปกูไม่อยู่แล้ว โอ้โห อะฮะ ตัวเหี้ยเนี่ย มึงเชื่ออะไร มึงต้องเหี้ยอะไร พูดมากว่ะกูกูไม่กูไม่ยากงั้นลงมั้งแค่วิ่ง เกมโอ้โหไอตัวเหี้ยเนี่ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอเคกูมาตรงนี้มีเงินที่กูเก็บ อ่ะกูสามสิบบาท ตันแล้ว เฮ้ยจุดตรงนั้นกูยังไม่ได้ไป กูระแวง ฮะ กูระแวง กูคงไม่โดนตุ๋ยตาย กูจะตายตอนไหน เหี้ย เอ้ยเดี๋ยว ถ้ากูดึงเถาวัลย์ อีเชี่ยนี่ไม่มามั้ง โอเค เคอยู่ไอ้น้องแล้วคิดว่ากูตายไหมไม่ ทำไมสภาพอากาศมันแย่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันมีอะไรให้กูแค่เก็บเงินเก็บเหรียญนะฮะ โอ้โหโอ้โหเหี้ยโอ้ เหี้ย จุ๊บเองกู เกมนี้กูได้เซ็นเซอร์เยอะแน่ๆเลย กูวิ่งอย่างเดียวละ จบเกมไวๆ โอ้มึงยังไม่จบกับกูอีกเนี่ย เอากูเปล่า อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดทิ้งไหม เจ๋งเหรอเฟี้ยวเหรอกูตัดทิ้งโอ้ โอ้เหี้ยโอ้โอ้เหี้ยมึงไปไกลๆกู โอ้จะตายแล้ว ไม่จบกูเหรอเหี้ยตัดทิ้งแล้วบิด กูบิด ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดตัดทิ้ง ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยมึงตาย อ่ะ ให้กูไปต่อยกัน เฮ้ย you can right เฮ้ยเอ่ออะไรวันเช้าแล้ว เฮ้ย กูโหลดเกมเฮียอะไรมาเล่นเนี่ย เอาละทุกคน กูพอแค่นี้ก่อน ถ้ามันมีภาคสองมาเดี๋ยวกูก็จะทำต่ออีก ไอเกมเฮียนี่เดี๋ยวไปกูเรียกเล่นไม่รู้ โอเค พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกูก็มาเล่น อี พี สอง ถ้ามันมีต่อกูจะเล่นต่อ